เป็นศิลปิน90นี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะฮะ
ใช่
ใช้ได้เลยนะ
เอาจริงนะ ถ้ามีอีกเพลงผมลงไปนั่งตักแล้วนะ ไม่เอานะเกรงใจ หมายถึงอันนี้เล่าบอก
เป็นปรากฏการณ์
ที่เหนือธรรมไม่ได้ เก่งเล่นไม่ได้
ไม่งั้นทุกคนจะสนุกสนานเลย
เอางี้ ถ้าเกิดทุกคนอยากฟังปรากฏการณ์อ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวไล่เก้งออกไปเลยเดี๋ยวพี่เล่นเบสให้
พี่เก้งออกไป
ใจเย็นก่อนนะฮะ ที่มีดังที่สุดเท่าที่ผมเคย งานนี้เป็นงานไล่
พี่เก้งอยากอยู่เหรอครับ
เสียงเรียกร้อง
เอางี้
ผมเห็นพี่ก๊อฟดังสุดเลยพี่ก๊อฟดังสุด
เอางี้นะพี่เก้งยังอยากอยู่ Playground ใช่ไหม
อยากอยู่พี่
งั้นพี่เก้งอยู่ Playground นะ
ครับผม
แล้วพวกเราทุกคนออกมา พี่เก้งอยู่เลย
ผมยังอยู่วงได้
อยู่วงได้
แต่คนอื่น
คนอื่นออก
ผมจะไปอยู่วงติ๊กกับวอยครับ
ตอยวิกครับ ตอยวิกชื่อวงคุณยังผิดเลย ชื่อวงว่าตอยวิกคุยกันสนิทดีว่าตอยวิกมาถึงผัวที่เรียบร้อยติ๊กกับบอยครับ เป็นปรากฏการณ์ที่เหนือธรรมชาติอันยิ่งใหญ่เป็นปรากฏการณ์ เป็นปรากฏการณ์หล่อเลี้ยงทุกชีวิตให้ก้าวไป
ไม่ได้ยินเสียงเบส
ยิ่งใหญ่
ไม่ได้ยินเสียงเบสเลยครับ
ถึงเวลาต้องออกแล้วล่ะ เล่นไม่ได้สักโน้ตเลยอ่ะ
เพลงนี้ตอนที่เทปออกนี้ผมน่าจะประมาณแบบว่ายังไม่ได้เริ่มเล่นเบสเลยนะพี่
เทปเหรอ
ใช่ครับ
เทปคืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
Spotify
ไหนบอกเกิดไม่ทันไงแล้วเทปคืออะไรอ่ะ เอาจริงตอนที่เทปโฟออกนะพี่
มันมีอีกเพลงนึงด้วยพี่
เล่นได้ไหม ทนไม่ไหวใช่ไหมอ่ะที่เขาจะไปกับใครอ่ะเขาไม่มาสนใจอ่ะปล่อยให้คุณต้องเดินเป็นใครอ่ะควรไหมควรไหม แป๊บนึง เมื่อกี้คุณร้องว่าอะไรนะ
ผมว่าคล้ายๆกับไอ้เจ็บแสบอะไรอย่าง
สวยฮะสวยไหมสวยไหมอ๋อ
มันร้องว่าควรไหม อีกที
ไม่รู้
ทนไม่ไหวใช่ไหมอ่ะที่เขาจะไปกับใครเขาไม่มาสนใจอ่ะปล่อยให้คุณต้องเดินเป็นใครอ่ะ
ควรไหมควรไหม
ใช่
ชัดๆเลย
อันนี้ชัด
ชัด
ชัดชัด
ควรไหม
เอางี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนท่อนได้ไหม เปลี่ยนท่อนเลยนะไม่เอาท่อนนี้เลยนะ
เอาท่อน
ท่อนต่อไปมันขึ้นยังไงนะ
คุณต้องมาประชมผม
ไม่ใช่ท่อนต่อไปเลยนะ ท่อนต่อไปอ่ะเพลงดังมากไม่มีใครจำท่อนต่อไปได้เลย
จะให้ผมเล่นได้ยังไงโอ้โห
ไม่ใช่อีกอันนึงอ่ะ
เพลงพี่เอง
เอาเหรอ
พี่ทำได้ไหม เออ ไอ้ผมรู้ว่าพี่จะเล่นมุกอะไรผมเตรียม
ฟังนะอ่ะพี่ก๊อฟฝ่ายลิขสิทธิ์ RS อยู่ที่นู่นด้วยผมฝากบอกพี่ก๊อฟนิดนึงฝากบอกพี่ก๊อฟเลยนะ พี่อย่าไปเก็บเขาแพง คนฟังเขาจะได้ร้องได้ นึกออกไหมคือตอนนี้อย่าว่าแต่คนฟังกันนะด้วยความที่เราไม่กล้าร้องอ่ะ
เนี่ย ทำไมครับ อ่าฮะ
เรายังจำเนื้อไม่ได้เลย เออ และที่สำคัญคือมือกีตาร์ก็จำเนื้อไม่ได้ด้วย
ไม่เขาเปลี่ยนเนื้อให้ไงจะได้แบบนิดนึงนิดนึงไม่ครบเจ็ดโน้ตไม่ครบเจ็ดโน้ต
เหรอ
ควรไหมครับ
แป๊บนึงอย่าเพิ่งเสียงดังให้มือกีตาร์เขาเล่นให้เล่นมือถือให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยคุยกันดีกว่า
ผม search หาเพลงให้พี่อยู่
รอไหน ดูดิดูมันบอก search หาเพลง
โฆษณา
search เพลงอะไรอ่ะ ไม่เอาแล้วผมไม่อยู่แล้ววงเพลงเก่า
โอ้ย
โอ้ ย
ตอนแรกผมว่าจะย้ายมาอยู่กับเก้งผมไม่อยู่แล้วเอางี้
อยู่กับผมจริงเหรอ พี่อยู่กับผมจริงเหรอ
พี่ไม่อยู่เพลงเก่าแต่พี่จะเอาทุกคนไปจาก
อ๋อ
ไปอยู่วงอะไรนะ
ต่อยวิทย์ครับต่อยวิทย์
พี่
ใจเลยรอ
ขอโทษนะพี่ขอโทษทีพี่ส่งเร็วทีนึงพี่ขอโทษ
พี่บอยครับพี่บอยครับ
จริงๆอะผมอะก็ใส่เสื้อมานะครับเอาไม่ใช่
ครับ ปล่อยเข้าไปไกลๆปล่อยเข้าไปไกล
อะไรนะ แป๊บนึงทุกคนแป๊บนึงนะ แป๊บนึงอะไร
ๆปล่อยเข้าไปไกล
นะ เขาคุยไปเรื่องอื่นแล้ว เขาคุยไปเรื่องอื่นแล้วไอ้นี่ยังจะแบบยังจะมาหาท่อนเพลงอีก
ๆโฆษณาเพิ่งจบไง โฆษณาเพิ่งจบ
เอ้าปล่อยเข้าไปไกลๆจะมาต่อไปทำไมเขาไม่มาสนใจจะได้ตกเป็นไข้เอ้า
เงียบไหม เงียบไหมเงียบไหม
แป๊บนึง ชัดมากเลยอ่ะ ได้ยินว่าอะไรอ่ะ
เงียบอ๋อเงียบไหม
เงียบไหมใช่ไหมครับ
เอางี้ได้ยินว่าอะไรนะครับ สาบานไหมสาบานไหม สาบานไหม สาบานนะ ใครบอกว่าได้ยินว่าเงียบสาบานไหมอ่ะมาเราจุดธูปเลยขอธูปเลยฮะ
เฮ้ย ไม่ใช่
โอเคพอปากพอเนอะ
คือ
ครับ
ปล่อยเขาไปไกลๆเอ้าจะมาต่อไปทำไมเขาไม่มาสนใจปล่อยให้คุณต้องมาเป็นไข้เอ้า
เงียบไหมเงียบไหม
ฮะพอไอ้นี่มันทะลึ่ง ขอโทษนะครับ ขอฝากวงไว้กับพวกขอฝากเวทีสิ
ครับผม
ไว้กับพวกแก๊งนักดนตรีทะลึ่งเหล่านี้หน่อยนะครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ
ไปอย่างนี้เลย
ไป เลย
ชิกเลยเหรอ อ้าวเหรอ เอาเก้งจัดคิวให้พี่ต้องลงแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ครับใน
คือ
ต้องลงแต่พี่ทิ้งทุนไว้ครับ
จะร้องเพลงบอมแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ฮะ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เออ
เพลงอะไรนะพี่
คือผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะลากไปเพลงซึ้งต่อไปได้ยังไงเลยครับพี่
พี่ต้องลงแล้ว เออ หากใครคนหนึ่งต้องการเธอ สักวันข้างหน้าที่หายใจ
ชวนพี่วอยร้องด้วยเลยแล้วกัน
ไม่
ผมว่าอยู่ด้วยกันนี่แหละ
ล้อเล่นล้อเล่นร้องไม่ได้ร้องไม่ได้ร้องไม่ได้
ร้องไม่ได้ด้วย
ไม่ร้อง
พี่วอยยืนดีดนิ้วให้ผมก็ได้อะ
เอามาให้หน่อย
ไม่เอาจะบอกอะไรให้นะว่าจริงๆพี่ร้องได้
เฮ้ย
เอ้ยเพลงนี้พี่ร้องได้แต่แค่อะไรรู้ว่า
จริงป่ะพี่
อยากให้ซีนติ๊กหล่อๆบ้าง
โอ้ย
อ๋อ
เอางี้เดี๋ยวเพลงต่อจากเนี้ยเรามาช่วยติ๊กร้องกันดังๆได้ไหมครับ
อ่า
ส่วนผมอ่ะเดี๋ยวผมให้กำลังใจติ๊กอยู่ข้างล่าง
ได้ครับพี่
แต่เดี๋ยวผมจะอยู่หน้าเวทีเลย
โอ้โห